สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้ จะพามาดูนะคะ กิจกรรมที่เราทำกันที่บ้าน เวลาว่างๆนะคะ เราจะต้องดูแล บำรุงรักษาบ้านนะคะ ให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าที่นี่มี HOA นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดน ticket อันนี้ก็คือโซนของหน้าบ้านนะจ๊ะ ทุกอย่างจะต้องเนียบละเอียด หญ้านี่ รกไม่ได้เลยนะคะ นี่ ต้นปาล์มแบบนี้นะคะ ถ้ามีกิ่งแห้งรกแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยว HOA ขับรถผ่านมานะคะ เขาก็จะมาสำรวจอะเหมือนแบบอาทิตย์ละ1ครั้งอะว่าบ้านหลังไหนนะไม่สะอาดเอ่ยสกปรกเอ่ยหญ้าขึ้นรกรุงรังไม่ตัดต้นไม้ไม่ดูแลทำความสะอาด เขาก็จะให้ ticket นะคะ ใบเตือนมา ถ้าสมมุติว่าเขาเตือนมาหลายๆรอบแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ทำตาม ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ เขาจะส่งคนงานเนี่ย ที่เขาจ้างมาส่วนตัวเนี่ย มาตัดต้นไม้มาตัดหญ้าแล้วเก็บเงินเราทีหลังนะคะ อันนี้ต้องระวัง ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าบ้านที่อเมริกาเนี่ย มี หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ สร้างขึ้นเอง ปลูกสร้างขึ้นเองในพื้นที่ของตัวเองที่ซื้อที่ดินมา ไม่ได้อยู่ในระบบของ HOA นะคะ ก็จะไม่โดน ticket ไม่โดนตั๋ว ไม่มีใครมาตรวจเนาะ แต่ถ้าบ้านหลังไหนที่ มี HOA มีส่วนกลางนะคะ ก็จะต้องจ่ายส่วนกลาง แล้วแต่ที่ก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนกลางนะแตกต่างกันไป อย่างหมู่บ้านของเราที่อยู่ที่ฟลอริดาละแวกที่เราอยู่เนี่ย จ่ายค่า HOA ไม่กี่สิบเหรียญนะคะ ก็ไม่เยอะ ลืมบอกไปว่า HOA ก็คือย่อมาจาก Homeowner Association นะคะ ก็คือเป็นส่วนกลางเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ อันนี้คือเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงเขตแดนที่ตรงรั้วค่ะ ฝั่งซ้ายมาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่บ้านเรา เมื่อวานนี้คือช่วยกันตัดต้นไม้นะคะ ตรงนี้ ออกไปเยอะมาก อันนี้คือกิ่งไม้ที่ตัดจากต้นไม้ต้นเดียวค่ะเมื่อวาน
อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือคนที่อาศัยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยไม่ว่าจะรัฐไหนๆจะต้องจ่ายภาษีโรงเรือนนะคะ ทุกหลังคาบ้าน ขึ้นอยู่กับ ขนาดความกว้างใหญ่ของบ้านด้วยนะคะ ก็ตกอยู่ประมาณรายปีเนาะปีละพันกว่าถึง 3,000 เหรียญนะคะ
ต้นนี้คือต้นดอกอะไรอะ่ะ เราไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าต้นอะไร บ้านเราเรียกว่าดอกเกตถวานะเจ้า หอมหอมขนาดเจ้า ไปค่ะ มาอัปเดตสวนหลังบ้านนะคะ อันนี้ได้ตายลงไปแล้วไม่เหลือแล้วค่ะ ต้นดอกลั่นทม หรือ ลีลาวดีนะคะ ต้นนี้นะคะคือต้นดอกไม้ วิสทีเรีย มันจะเป็นแบบพวงสีม่วงสีฟ้าย้อยลงมานะคะ นี่ก็คือปลูกมาเกือบ3 ปีละ มันก็ หยุดโตตอนหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ตอนหน้าร้อนก็คือขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้คือน้อยหน่านะคะ ปลูกมา3 ปี ไม่เคยได้กินและก็ไม่ขึ้นอีกเลย เพราะว่าที่นี่อากาศหนาว มาจ้ะ คุณพ่อบ้านตัดกิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนรกๆนะคะ ปลูกต้นดอกมะลิไว้นะคะ ยังไม่ได้มีโอกาสเอาลงดินเลยอะ คืออย่างที่บอกอะเราอยู่ที่ฟลอริดาแต่ว่าเป็นฟลอริดาตอนเหนือเนาะ ก็คือ มันอยู่ติดขอบเขตชายแดน ทางใกล้ๆกับ รัฐจอร์เจียนะคะ ดังนั้นฟลอริดาแถบตอนบนเนี่ย อากาศก็จะหนาว พอถึงฤดูหนาวเนี่ยก็คือติดลบเหมือนกัน แล้วแบบ ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกอะ มันเป็นต้นแบบที่มาจากบ้านเราอะ เป็นต้นเขาเรียกว่า tropical plant อย่างนี้เนาะ ก็คือเป็นเหมือนแบบ ปลูกได้เฉพาะในเขตร้อนอะ แล้วเราเอามาปลูกที่เนี่ย มันก็ตายเดะ ไม่เหลือ
ต้นถั่วที่เคยปลูกเมื่อปีที่แล้วก็คือหน้าหนาวก็แห้งตาย ตอนนี้ก็ปลูกขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ ยังเท่านี้อยู่เลย จะโตไหมเนี่ย จะทันได้กินไหมเนี่ยถั่วเอ้ย
วันนี้อากาศดีมาก พระจันทร์ขึ้นแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ย หนึ่งทุ่มสิบห้า นาที พระอาทิตย์ที่นี่ตกดินแบบมืดเลย คือเกือบประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า ตรงนี้ก็คือเป็นน้ำหลังบ้าน ไม่ได้เป็นแม่น้ำนะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไม่ได้อยู่ติดน้ำนะคะ แต่ว่า เขาสร้างขึ้นนะคะ เขาทำขึ้น เมื่อวันก่อน เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมง ใกล้ๆกับที่นาซานะคะ เขาปล่อยจรวด แล้วเวลาทุกครั้งเนี่ย คือเราก็จะมาดูด้านหลังบ้านตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้ขึ้น เป็นสายแบบตรงนี้เลย เมื่อวันก่อนเขาปล่อย ชื่ออะไรนะ Falcon Heavy Rocket นะคะ ขึ้นตรงนี้เลย เราก็จะเห็น เพราะวันก่อนมันก็ประมาณแบบค่ำๆแล้วอะมันก็เลยทำให้เห็นง่ายขึ้นเนาะ มันก็จะเป็นแสงไฟสีส้มๆ ผ่านมาตรงนี้ขึ้นหลังบ้าน ทุกครั้งที่นาซาเขาประกาศนะคะ ว่าจะมีปล่อยจรวดขึ้นเนาะ เราก็จะมาดูตรงนี้ทุกครั้งเลย ปีนี้สวนหลังบ้านแห้งแล้งนะคะ ไม่ปลูกอะไร เพราะว่ามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ปลูกมันก็ไม่ค่อยขึ้น แล้วมันพอมันมาเจอหน้าหนาวอะ มันแบบว่าตายหมดเลยอะ ไม่ไหวอะ ปีนี้เลยขี้เกียจ เหลือแค่ผักกาดเทอร์นิปของฝรั่งนะคะ เนี่ยอย่างที่บอก ถ้าใครที่อยู่เมืองหนาวนะ ต้นดอกมะลินะคะ มะลิลาไม่ใช่มะลิซ้อนนะ หน้าหนาวก็ไม่ตายจ้า แต่มันก็จะแห้งไปนิดนึง แห้ง แล้วก็พอหน้าร้อนก็คือกลับมาเขียวแล้วก็ให้ดอกแบบนี้ เลิศมาก โล่งเลย อันนี้คือชีวิตแม่บ้านอเมริกานะคะ ใครบอกว่าที่อเมริกาอยู่แล้วสบาย
Couple over here too.
ใครที่กำลังคิดจะปลูกต้นปาล์มนะคะ คิดดูให้ดีเด้อ คิดแล้วคิดอีกก็ได้นะจ๊ะ ต้นปาล์มมันมีหนามเด้อ เวลาตัดทีนึงนี่คือข่วนตามแข้งตามขาเยอะมาก
วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เหนื่อยมากเลย ไว้ติดตามวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย